สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคุยท้ายข่าวค่ะ
ครับ
คุยทุกวันจันทร์ถึงวันพุธสำหรับเดือนกันยายน
ครับ
2555 นะคะ
สำหรับเดือนตุลาคม
สำหรับเดือนตุลาคมนะคะก็คงจะมาติดตามผังรายการใหม่ของพวกเรานะคะทางทีมงานสวท.น่านภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์เจดีแปง
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็มีหัวหน้าฝ่ายรายการที่มาปฏิบัติหน้าที่แทนคุณรัติพรบุญคงนะคะ
คนใหม่ของเรา ครับ
คุณทิติมา
พันรอด
พันรอดที่จะมา
ครับ
สืบสานงานด้านรายการของเราจะมีอะไรดีๆก็อย่าลืมติดตามรับฟังรับชมกันในช่วงของเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงบประมาณใหม่คุณกัปปนาค่ะ
ครับ ครับ ปีงบประมาณใหม่
ค่ะก็คงจะได้คนใหม่เข้ามาร่วมผนึกกำลังใน
ครับ <chuckles>
การผลิตรายการ
ร่วมกันพัฒนารูปแบบรายการให้เป็นที่ถูกอกถูกใจ เป็นที่เกิดความพึงพอใจสูงที่สุดให้กับท่านผู้ฟังนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ฟังเองก็สามารถมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนารูปแบบรายการของทางสวท.น่านของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางหมายเลขโทรศัพท์ 054773949 นะครับ 054771025 หรือว่าจดหมายไปรษณียบัตรอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็ส่งมาถึงเราได้ หรือว่าอาจจะแวะผ่านไปผ่านมาแถวสถานีก็แวะเวียน
ค่ะ เข้ามาพูดคุยกับพวกเราก็ได้นะคะเข้ามาที่ฝ่ายรายการของเราก็
เข้ามาพูดคุยกับพวกเราก็ได้นะครับ ครับ
เดินขึ้นมาหน้าอาคาร
ครับ
แล้วก็เดินตรงมาใกล้ๆกับบันไดทางขึ้นก็จะเป็นฝ่ายรายการและก็ฝ่ายธุรการของสวท.น่านพวกเราจะอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
กันในช่วงของเวลาราชการนะคะถ้าหลังเวลาราชการก็อาจจะมีบางส่วนที่
<chuckles> ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ ล่วงเวลานะคะ
โดยเฉพาะพี่เทคนิคนะครับ ฝ่ายเทคนิคจะอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะพี่ๆเทคนิค ก็จะอยู่ตลอดเพราะว่าเราเปิดสถานีตลอด 24 ชั่วโมงคุณกัมปนาท
ครับ
นะคะก็ถือว่าทุกรายการของสถานีวิทยุสวท.น่านเป็นของพี่น้องประชาชนคนจังหวัดน่านทุกคนเป็นเจ้าของค่ะ
ครับ
ไม่ใช่พวกเราเป็นเจ้าของนะคะแต่พวกเราเป็นผู้ดำเนินรายการให้ความรู้ให้ข่าวสาร
อืม ให้ความบันเทิงต่างๆครับ
ให้ความบันเทิงต่างๆให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกันด้วย
ครับ
ตอนประมาณ สัก 14 นาฬิกาเศษๆเนาะ
ของวันนี้เหรอครับ
ของวันนี้ก็ได้พูดคุยกับ ดีเจท่านหนึ่งนะคะที่เข้ามาพูดคุยกับพวกเราบอกว่าคลื่นสวท.น่านเนี่ยสามารถติดตามรับฟังรับชมกันได้ทางเว็บไซต์
อืม ครับ ใช่ครับ
www.nanradio.net ที่จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาด้ว้ย
โอ ท่านผู้ฟังจากปัตตานีที่ยะลาด้วยท่านฟัง
ค่ะ เข้ามาชม
สถานีของเราอืมครับ
งานประเพณีแข่งเรือของเราด้วยก็ถือเป็นเรื่องดีๆที่พวกเราชาวจังหวัดน่านคงจะต้องมีความภาคภูมิใจด้วยเราก็ภาคภูมิใจเช่นเดียวกันเพราะว่ารายการที่เราผลิตไปไม่ได้สูญเปล่าแต่มีคนติดตามรับฟังรับชมรายการของเรามาโดยตลอด
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะและ
ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดน่านเท่านั้น ในต่างจังหวัดในต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะในช่วงแข่งเรือคุณกัมปนาททราบหรือเปล่าคะว่าในช่วงแข่งเรือก็มีพี่น้องชาวจังหวัดน่านที่เข้าไปทำงานที่ต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกา
อืม ครับ
นะคะก็ ลงมาเว็บไซต์บอกว่าติดตามรับฟังรับชมชัดเจนมากเสียงของสวทน่านภาพติดแจ๋วมากเลยนะคะ
ติดตามรับฟังรับชมเราอืม อ๋อเหรอครับ <chuckles> ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ ฝ่ายเทคนิคของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณประสานทิมทองคุณวิทูลอินตจักรคุณก้านสาพินคุณสุรินทร์กวาวหนึ่งรวมไปถึง
ครับ ครับ คุณชัยเชษฐ์ปัดเป่า
คุณชัยเชษฐ์ปัดเป่าซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมงานที่น่ารักนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของด้านเทคนิคค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของงานประเพณีแข่งเรือที่ผ่านมา เราก็จะ
หมาดๆไปเลยเมื่อวานนี้เอง
หมัดมา
ครับ
เป็นอย่างไรมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรใครได้รับรางวัลอะไรกันบ้างช่วงนี้ขอเชิญพบกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านท่านสุรพลเทียนสูตรค่ะขอเรียน
ครับ
เชิญค่ะ
แต่ตอนนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพบกับท่านนายกกันครับ
ค่ะ
คุยท้ายข่าว คุยท้ายข่าว พบกับผู้จัดอารมณ์ดี สไตล์กันเอง คู่หู คู่หา พาคุณพบกับเรื่องเฉียดตายท้ายข่าว เรื่องราวคนสู้ชีวิต ทุกชาวบ้าน และช่วงทะแนะเจาะแจ๊ะทนาย คุยสนุกแบบสบายท้ายข่าว ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:30 นถึง 17 นสวทน่าน 94.75 Radio Modern Wave
ค่ะวันนี้เราไม่ได้มาสองคนแต่เรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะท่าน
สวัสดี
ครับ
สุรพลเทียน
ครับ
สวัสดีครับ
สูตรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ กิจกรรมที่ผ่านมางานประเพณีแข่
ก็
<chuckles>
งเรือนัดเปิดสนาม
<laughs>
ครับตอนนี้หายเหนื่อยหรือยังครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็
<laughs> เห็นมี
<chuckles>
มันเคยซะแล้วเนาะมันเลยไม่ค่อยเหนื่อยแต่ว่า
อ๋อครับ
<laughs> ค่ะ
ส่วนที่เหนื่อยก็คือทางเจ้าหน้าที่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องทั้งเก็บกวาดความทำความสะอาดทั้งคืนสภาพให้กับ
อื ม ครับ
ริมแม่น้ำรวมทั้งพื้นที่ต่างๆทั้งสองฝั่งแม่น้ำ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นงานที่หนักพอสมควรสำหรับเจ้าหน้าที่ในการเก็บกวาดขยะ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ในการที่จะต้องเก็บสถานที่
ค่ะ อืม
นะครับทั้ง กองช่างทั้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าแข่งเรือแต่ละครั้งนี้ก่อนหน้า
ครับ
ใช้เวลาพอสมควร
ค่ะ
นะครับ
การเตรียมงานต่างๆ
ทั้งการเตรียม
ในการเตรียม
เนี่ย
งาน
งานนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กองฝ่ายในการที่จะจัดการแข่งขันให้เป็นไปโดยสมบูรณ์แบบที่สุด
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ค่ะ
เมื่อได้รับภาระจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่ปีนี้โชคดีครับเมื่อไม่มีถ่ายทอดทีวี
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เหนื่อยน้อยลงหน่อย
อื
นะครับ
ครับเพราะไม่ต้องไป
ม
เพราะว่า
กำหนดอะไรเวลามากมาย
ใช่ คือเวลาแข่งเรือ
ครับ
เขาจะมีเวลาที่จำกัดก็คือบ่าย 2 ถึง 4 โมง
ค่ะ
นะครับถ้าถ่ายทอดเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบในการแข่งขันรอบชิง
อืม ครับ
3-4 ของทุกเรือทุกลำ
ค่ะ
ครับ
นะครับ 3 4 1 2 แล้วก็จนการถึง
ครับ
การ เข้าขอพระราชทานถ้วยรางวัลจะต้องเสร็จให้อยู่ในกรอบนั้น
อืม ค่ะ
อืมครับ
นะครับทีนี้พี่น้องชาวเรือเองก็ต้อง ต้อง เร่งสปีด
อืม
นะครับเพราะว่าทั้งกระบวนการถ่ายทอดเพื่อให้ภาพออกมาสมบูรณ์แบบก็ดี
ครับครับ
อืม
รวมถึงกระบวนการของการ จัดการ ที่จะทำยังไงให้เรือมีที่ล่องที่
ครับ
ค่ะ
3นะครับจะต้องไปถึงให้ทัน เสร็จแล้วเวลาได้รับผลแล้วรู้ผลแล้วว่าจะต้องรีบขึ้นมา
ครับ เพื่อรอรับ
อืม
ต้องรีบขึ้นมาแล้วก็ต้อง
รางวัลอีก
ค่ะ
แต่งกายให้สุภาพ
ครับ
อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยพี่น้องชาวเรือซึ่ง ได้รับรางวัล ที่1ก็ดี2 3 4 5 ขอให้ทุกคนจำเป็นที่จะต้องหมายถึงว่าถ้ามีช่วงถ่ายทอด
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อวานก็ไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานเนื่องจากว่าเราไม่ได้ถ่ายทอดสดอาจจะรอกันได้
อืม
แต่พอความคุ้นเคยถ้าเกิดเวลามีถ่ายทอดปั๊บเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องถูกบีบเวลาทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครจะได้
อืมใช่ถูก
อืม
ใช่ไหมครับเรา
ต้องค่ะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าใครจะได้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากจะมีโอกาสได้ออกรายการทีวี
ครับ
แล้วก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วรีบมารอ
อืม
เรือ
ท่าน
<chuckles>
ตัวเองจะชิงที่1ที่2
นายก
ครับ
ก็ตาม
ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไม่ได้ออกทีวีแต่เราออกทางเว็บไซต์ www.nanradio.net ท่าน
ใช่
ครับ
ทราบหรือเปล่าคะว่ามีญาติพี่น้องของคนน่านของเราที่ไปอยู่ต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าเขาชมอยู่
อืม ครับ
ภาพชัดเจนดีเสียงชัดเจนดีเขาบอกว่า
ครับ โอ้ชัดแจ๋วสุดยอดสุดยอด
ประทับใจมากๆระลึก
เหมือนกับมาอยู่ในสนามเอง
นึกถึงบ้าน
คิดถึงเมืองน่าน
เลยนะครับ
คิดถึงเมืองน่าน
ใช่
<chuckles>
อีกที่หนึ่งก็อยู่ออสเตรเลีย
ครับ ครับ
เขาก็โทรศัพท์บอกขอเว็บไซต์ว่าเว็บไซต์ที่ถ่ายทอดนี่เป็นเว็บไซต์อะไรดิฉันก็
เว็บ อันไหนบ้างใช่
ครับ
จดเว็บไซต์แม่เขาก็บอกเอ๊ะมันอ่านไม่ออกอะเว็บไซต์เนี่ย
อืม
<chuckles>
ดิฉันก็บอกไม่ยากให้ลูกสาวเนี่ยแหละบอกพี่
ครับ
ดู
ชายเขา
ใช่
ให้ดูเขาบอก
อืมอืมๆ
อยากจะกลับมาเมืองน่านเหมือนกัน
อยากดู
ครับครับ
นะคะและนอกจากนั้นก็ทางจังหวัดปัตตานียะลาเขาก็บอกว่าเขาก็ดูเว็บไซต์เหมือนกัน
อืม ใช่
อืม
ค่ะเว็บไซต์ของสวทน่านของเราเขาบอกว่าชัดเจนดีมากเลย
พี่น้องทหาร
ครับ
อืม
ซึ่งไป
ปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ที่นั่นก็ดู
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามี Facebook มีอะไรที่พูดถึงกันอยู่พูดคุยทางผ่านทาง
ครับ
Facebook
ค่ะ
ครับ
ว่าได้ดูเว็บไซต์
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของเทคโนโลยีต่างๆที่เราได้มาร่วม
นะครับเว็บไซต์ของ โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสดูไกลถึงต่างประเทศ
ครับ
อืมได้เห็น
ครับ
โยงใหญ่ทั่วโลก
บรรยากาศ ค่ะ
ผลของการดำเนินงานทั้ง2วันที่ผ่านมาท่านนายกมีเรื่องราวอะไรอยากจะบอกต่ออยากจะเล่าสู่กันฟังหรือว่ามีประเด็นไหนอยากจะขอความร่วมมือกับทาง
เป็นยังไงบ้าง
ฝีพายก็ดีทางผู้มาร่วมในการติดตามรับชมงานแข่งขันเรือประเพณีก็ดีหรือว่ามีประเด็นอื่นๆอยากจะพูดคุยไหมครับ
ประเด็นส่วนใหญ่ เป็นแนวทางการปฏิบัติที่คุ้นเคยของพี่น้องชาวเรืออยู่
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ ผู้ชมนะฮะเล่าผ่านมา
อืม
อืม
ก็คือ ความจริงจังของฝีพาย
ค่ะ
แม้จะเป็นบ้านเดียวกันในรอบชิง
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เขาอยากเห็นความ แบบแข่งขันกันแบบเต็มที่
เอาจริงเอาจัง
เต็มที่
ใช่ไหมเพราะว่ารอบชิงเนี่ยเป็นการเข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัล
ครับ อืม ครับๆ
ค่ะ
สมเด็จพระเทพถ้าเป็นเรือใหญ่
ครับ
ทีนี้การเข้าไปรับเนี่ย เขาอยากเห็นความสมศักดิ์ศรีแม้
ค่ะ
อืม
จะเป็นบ้านเดียวกัน
ครับ
อืม
ก็คือพายกันจนสุดแรง
ครับ
อืม
แล้วก็การพายเรืออีกอย่างหนึ่งที่พี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ถ่ายทอด
ค่ะ
นะครับถ้าเราฟังจากเสียงวิทยุก็คงไม่ไกล
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าก็ติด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 ใกล้ๆมาครับฟังเรานึกภาพ
ครับ ส่วนใหญ่จะพากย์
อืม
เอา
สนุกสนานครับ
อืม
มันก็ส่วนใหญ่จะพากย์สนุกสนานแต่พอไป
ค่ะ
เห็นภาพด้วยอืม
ดูเห็นภาพจริงปั๊บเนี่ยฝีพายปล่อยเรือไหล
ฝีพาย อืม
ครับ
โดยเฉพาะเรือที่แพ้บางทีก็ปล่อยไหลเข้าไป
อืม
เรือชนะก็เลยพลอยไหลไปด้วย
อืม
อืม
ครับ
กลายเป็นว่าปล่อยไหลเข้าเส้นชัยบ้าง
แบบไม่สมศักดิ์ศรี
นะครับ
พูดกันง่าย
และเรือที่เป็นเรือที่หนึ่งที่สอง
ครับ
ๆค่ะ
ซึ่งเป็นเรือบ้านเดียวกัน
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นเรือบ้านเดียวกัน มีฝีพายมาเท่าๆกันเนี่ย
ครับ
เขาก็อยากเห็นการพายเรือที่ แบบชิงกันจริงๆว่าตกลงเรือในบ้านหลังบ้านนี้
อืม ครับ
ของชุมชนเนี้ยของบ้านเนี้ย ลำไหนนี่เก่งกว่ากันแน่ใ
อืม
ค่ะ
ช่ไหมครับเขาก็อยากเห็นเมื่อที่หนึ่งที่สองมันไม่หนีไปอยู่แล้วใช่ไหมครับก็
ครับ ครับ
อืม
อยากจะเห็น กับเรือที่บายกัน
เรือที่
อืม
มีบางลำนี่แบบ
บายนะ
คือมีในสูจิบัตรละ
ครับ
ไม่บายไม่แข่งเลย
อืม
ไม่แข่งเลยอย่างเงี้ยอย่างกรณีว่าเอ๊ะมา
อืม ครับ
เอาสตังค์อย่างเดียวหรือเปล่าเรือมาจริงหรือเปล่านี่เริ่มสงสัยกัน
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ใช่ไหมครับว่าเพราะบายแล้วเที่ยวหน้าอาจจะต้องคุยกันก็คือหมายความว่า
ไปรอบแรก
ครับ
ไม่ลงแข่งก็คือบายเลย
ค่ะ
อืม
บายเลย นะฮะ
ครับ
เลยก็อาจจะมาว่าเอ๊ะเอาเรือมาเพื่อเอาเงินค่า
รางวัลหรือเปล่า
ตรงนี้หรือเปล่า
สนับสนุนอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เราก็ต้องมี
มีอยู่ลำหนึ่งไม่ทราบจริงหรือเปล่าทั้งคุณอกทั้ง
ครับ ๆ
คุณวิจิตามีอยู่ลำหนึ่งเขาบอกว่าแข่ง
ค่ะ
แพ้ทุกครั้ง
ครับ
อืม
แต่ได้รางวัล
แพ้ทุกครั้งแต่ได้รางวัล
อืม หมายความว่ายังไงคะ?
เพราะได้รับการบายให้ คือ
อืม
อ๋อ
แข่งร่อง
รอบที่ 1
ที่หนึ่ง
อ๋อ ๆเข้าใจแล้ว ครับ
แพ้แต่เรือชนะ
ค่ะ
ๆบายให้
บายเพื่อจะเอาฝีพายไปใช้แข่งเรืออื่น
ครับ
อืม
มาอีกลำหนึ่งพอเข้ารอบอีกลึกหนึ่งก็แพ้อีก
พออีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ แพ้ในร่องที่ 1
แพ้ในรอบที่หนึ่ง
ครับ
อืม
รอบที่หนึ่งนี้ได้จับฉลาก
ครับ
มา
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมพอรอบที่สอง แพ้แต่เรือที่ชนะบายให้
ครับ
บายไม่แข่งก็เลยเข้า
อืม
เข้าไปอีก
รอบไป
ครับ
พอเข้ารอบไปก็ไปเจอเรือ
อืม
อา
แพ้อีก
ครับ ครับ
ก็ได้บายอีก
อืม
อืม
อันนี้คือสองครั้งแล้วนะแข่งสองครั้ง
ค่ะ
ครับ
แล้วพอเข้าไปแข่งในรอบ เพื่อตัดเชือก
3 ที่ 4 อะไรอย่างงี้นะครับ
ก็ที่
ครับ
ตัดเชือกก็แพ้
ครับๆ
ก็ลงมันต้องมาชิงที่3ที่
ครับ
ค่ะ
4พอแข่งที่3ที่4ก็ยังแพ้
อืม
อืม
สุดท้ายก็ได้ที่
ครับ
อืม
4ก็มีอยู่คู่ไปดูเองแล้วกัน
ครับ
ค่ะก็
ซึ่งประเด็นอย่างงี้เดี๋ยวก็จะมีการ
จริงหรือว่าคือ ก็มีการถกกัน
ปรับเปลี่ยนเออกัน
ปรับเปลี่ยน
ว่าทำยังไงเราจะ
ต่อไป
ค่ะ
พูดถึงกติกาพวกนี้เพราะว่าผู้ชม
ครับ
ในการแข่งเรือเนี่ย ในตัวรู้สึกความรู้สึกของฝีพายหรือ คนที่เป็นคน เป็นโค้ชก็ดี
ครับ
ค่ะ
หรือว่าเป็นผู้จัดการเรือก็ดีของหมู่บ้านเนี่ยอาจจะคาดหวังผลถึงความแพ้ชนะ
อืม
แต่ผู้ชมส่วนใหญ่ซึ่งไม่
อืม
ได้ชมแต่เพียงในสนาม
ครับ
อืม
แต่หมายถึงเขาชมในส่วนของ ภาพ ฉายออกไปทั่
ค่ะ ทั่วโลก
ครับ
วโลกเลยเนี่ยเขาก็คาดหวังถึงความสนุกสนาน
ครับ
ของการพายเรือแล้วก็อยากเห็นถึง
อืม
ความเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัด
ความเป็นหน้าเป็นตาตั้งใจว่าคนเมืองน่าน แข่งเรือลงไปแล้วไม่กลัวใครสู้จริง
อืม
ครับ
อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็อันพวกนี้เนี่ยผมต้องฝากพวกเราว่า เรื่องพวกนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเทศบาลก็ดีสวทก็ดี
ครับ
ค่ะ
หรือพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวเรือ ก็ดีเรากำลังทำหน้าที่แทนคนเมืองน่าน
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นการแสดงถึงศักดิ์ศรีถึงการ แข่งเรือซึ่งการจัดประเพณีก็พยายามให้ยิ่งใหญ่แม้ต้องใช้เงินเยอะ
อืม
นะครับสวทเองก็จัดทุกวิถีทาง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคน่านเพื่อที่จะนำเสนอภาพออกมา ให้เกิดความสมบูรณ์แบบที่สุด
คนดูเขาไม่ได้มาดูว่าเรือลำนี้เป็นของหมู่บ้านนี้ แต่เขามาดูว่า
อืม
ใช่
เรือลำนี้เป็นเรือ
นี่คือ
เป็นภาพ
จังหวัดน่าน
น่านนี่คือน่าน
ค่ะเป็นภาพ
ครับ
การแข่งเรือน่าน
รวม
ครับ
ค่ะ
ตอนถ่ายทอดทีวีไทยเนี่ย คุณอรยันก็ดี หลายๆท่านก็ดีคุณองค์อาจใจทัดกุล
ครับ
ท่านมักบ่นให้ฟังว่า
อืม
เรือเมืองน่านนะยิ่งใหญ่
ครับ
แต่เวลาพายไม่มันว่ะ
อืม
ไอ้พูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
อืม
นายกทำยังไงที่จะให้เขาพายเข้าเส้นชัยจนสุดฝีพาย
ครับ
หมายถึงว่า คือกล้องของเขาเนี่ยเขาจะตามเรือ
ครับ
ตามเรือ
ครับ
เข้าไปในลักษณะเฉียง
อืม
แล้วเขาจะดูฝีพายจนถึงเข้าเส้นชัยแล้วก็ ภาพมันจะออกมาตัดสิน
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงก่อนถึงเข้าเส้นชัยปั๊บ
ก็หยุด
ฝีพายหยุด
พาย อืม
แล้วมันคือมันชิงอ่ะ
ภาพจะออกมาไม่สวยนะครับ
มันชิง1 2 3 4ซึ่ง มันทำให้ มันไม่สนุกเขาบอกมันไม่สนุกอ่ะ
อืม ครับ
เขาบอกว่าใจเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ย เขาไม่ถ่ายทอดละคือหมายถึงว่าเขาเลิกสนามนี้แน่นอน
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับแต่ก็เห็นแก่น่าน ปีนี้ไม่ได้มาเนี่ยก็เนื่องจากว่า
ครับ
เราไปเปลี่ยนเวลา
อืม
คือทางชมรมสมาคมเรือได้พูดคุยกัน
ครับ
และจัดพื้นที่วันให้เทศบาลเมืองน่านวันที่ 29-30 กันยา
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่ามันเป็นวันที่สิ้นปีงบประมาณ
อืม
อ๋อ
นะครับและทางเทศบาลเองที่ต้องจัดการเรื่องการเบิกจ่ายเงินเรื่องอะไรพวกนี้มันต้อง
ค่ะ
ครับ
ใช้เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ
ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่สะดวกเราก็บอกว่าเราไม่สะดวกที่เวลาที่พวกนี้เราขอเปลี่ยน
อืม ค่ะ
ก็เปลี่ยนมาเป็น 15-16
ค่ะ
พอเปลี่ยน 15-16 ปั๊บเนี่ยโปรแกรมที่ทีวีไทยเขา เขาลงล็อกไปแล้ว
อืม
มันก็ไปตรงกับที่อื่น
ครับ
อืม
ก็เราก็เลยไม่ได้
ค่ะ
จริงๆเขาจะถ่ายนัดเปิดสนามนะ
ครับ
ปีนี้เขาบอกเขาขอถ่ายเปิดสนามเนื่องจากนัดปิดสนามนี่เขาติดที่อื่น
อืม
อ๋อ
อืม
เขาบอกเขาขอนัดเปิดสนามก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเวลาเขามาถ่ายเนี่ยกับเรานี่ทุกปีนะฮะเป็นเวลา3
ครับ
ปี 4 ปีติดต่อกันแล้วก็
ค่ะ
ภาพที่ออกมารวมทั้งการถ่ายทอด โดยตลอดเวลาของพวกเรา
ค่ะ
ครับ
นะครับของ ทีมงานของน่านทีมงานของสวททีมงานของเทพสยาม แล้วก็ทีมงานของ วิทยาลัยเทคนิค
ครับ
ได้นำเสนอสู่
น่านลองโบ๊ทอะไรต่าง ๆ ครับๆ
ทุกเครือข่ายนี้ได้เข้ามาช่วยกันทำงานแทนพี่น้องชาวจังหวัดน่านเพื่อให้ได้มีโอกาส
ครับ
นะครับวันนี้ก็ค่อนข้างฮอตฮิตเลยนะ
อืม
ใน Facebook หรือในเว็บไซต์ต่างๆ
ค่ะเป็น
ครับ
นะครับ
ไงท่านเห็นเว็บไซต์ เห็น อะไรท่านดีใจไหมคะ?
เขาพูดถึงประเด็นใดกันบ้างนะครับ
ก็เขาก็พูดถึงประเด็นของเรือภาพกับเอาภาพมาโชว์กัน
อืม
นะครับ
อืม
โดยเฉพาะปีนี้ผมก็ได้บอกหลายคนไปว่าเราก็ได้พูดในรายการวิทยุด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณวิจารว่า ถ้ามีโอกาสถ่ายภาพเก็บไว้
อืม
เพราะว่าผมคุยกับทางททท.
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อวานนี้บอกว่า เมืองน่านเราเคยจัดครั้งหนึ่งร่วมกับอปท.
ครับ
ค่ะ
เขาก็สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานประกวดภาพ
อ๋อประกวดภาพถ่ายนี่นะครับ
เรือแข่ง ภาพถ่าย
ครับ
ทีนี้เราก็ได้ภาพที่สวยงามเป็นประจำเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มาเป็นการจัดกิจกรรม
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องการทำโปสเตอร์ในเรื่องของการทำภาพเพื่อประชาสัมพันธ์จังหวัดน่าน
อืม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้กิจกรรมการถ่ายภาพแข่งเรือเนี่ย
อืม
มันไม่เหมือนกัน มาปรุงแต่งหรือไปถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
มันต้องมีการแข่งขันก่อน
อืม
ใช่ไหมแล้วมันไปอยู่ที่จังหวะ
เฉพาะช่วงเทศกาลเฉพาะวัน ครับ
เราอาจจะตั้งกล้องรอแล้วมันก็ไม่ได้จังหวะอะไรเลย
อืม
ครับ
ในการที่จะได้ภาพสวยงามแต่ถ้ามันในร้อยภาพพันภาพของเราอาจจะได้เพียงภาพเดียว
อืม
ค่ะ
ที่เราได้ภาพดีๆและ
ครับ
อืม
ภาพนั้นแหมมันบ่งบอกทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
กินใจเหมือนที่ภาพของคุณอัศวินกมาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคราวที่แล้วก็เป็นภาพ
ครับ ที่เป็นรูป หัวเรือ แล้วก็มีคนอยู่ข้างล่าง
แล้วก็มีใช่ใช่
แล้วก็มีน้ำ
ใช่
สวยมากภาพนี้
มีน้ำสวยงามมากภาพนั้นได้รางวัลแล้วก็คณะกรรมการตัดสินด้วยความยุติธรรมก็บอกว่าฟันธงภาพนี้หมดเลย
ครับ อืม
นะ
อืม
ครับ
ภาพนั้นเนี่ยก็เป็นทีนี้เราอยากให้มีภาพใหม่ นะครับแล้วก็ คุยถึงเรื่องของ วิถีชีวิตหรืออาจจะไม่หญิงหน้านุ่งสิ้นด้วย
ครับ
อืม
นะครับอาจจะภาพพวกนี้อาจจะปรุงแต่งได้อาจจัดคนมาแต่งนุ่งสิ้นมาอะไรมาเพื่อถ่ายั
อืม คร
ค่ะ
บ ๆ
ก็อาจจะถ่ายให้สวยงามได้พวกนี้อาจจะเป็นภาพปรุงแต่งรวมทั้งภาพ ทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดน่าน
ครับ อื ม
เนื่องจากว่าเรามี7อุทยานแห่ง
ครับ
ค่ะ
ชาตินะครับและอุทยานแต่ละแห่งก็มี ความโดดเด่น
ครับ
ที่มีความแตกต่างกัน
ค่ะ
นะอย่างอุทยานแห่งชาติดอยภูคาก็จะมี ของ
ดอกชม
หายากมีดอกต้นไม้หายากค่อนข้างเยอะ
พูคาครับครับ ครับ
ที่ขุนสถานก็อาจจะมี
นางพญาเสือโคร่ง
ดอกพญาเสือโคร่ง
ครับ
ค่ะ ทะเลหมอก
ที่ทะเลหมอกแถวดอยเสมอดาว
ค่ะ
ครับ
ก็จะโอ้โหเหมือนกับ สวรรค์เลยใช่
ใช่
ค่ะ
ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อุทยานแห่งชาติ ที่ถ้ำสะเกินก็จะมีธรรมชาติที่มีความแตกต่างมีเรื่องถ้ำเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีอุทยานที่เกี่ยวกับน้ำก็จะมีแม่จริม
ครับ
ใช่ไหมฮะเขาไปถ่ายวิถีของการล่องแก่ง
มีการล่องเรือ ล่องแก่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเนี่ย
ครับ
ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือ ถ้าเกิดมีโอกาสได้นำเสนอเรื่องพวกนี้ผมว่า ภาพหนึ่งที่เขาเห็นในพันทิป .com หรือในเว็บไซต์หรืออะไรก็ช่าง
ครับ
มันจูงใจคนมานะ
น่าจะส่งต่อๆ
ใช่ค่ะใช่
ไปอีกหลายร้อย
ใช่แล้ว
หลาย
เขาก็แชร์
พัน
อืม
ภาพกันไป
คนเลยครับใช่ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้คนใน Facebook เองก็นิยมแชร์ภาพกันออกไป
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วคนก็บอกสวยงามจังเลยอยากมา
อืม
นะครับ
อืม
ในความอบอุ่นของภาพในภาพเนี่ยบางทีมันเป็นฤดูหนาวแต่ถ่ายออกมามันเกิดความอบอุ่น
ครับ อา ใช่
ค่ะ
ผมก็ดูบ่อยแล้วก็ชอบ ผมเชื่อว่า หนึ่งเนี่ยมันเป็นการ
ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ใจเราเนี่ยอยากจะให้ คนมาเที่ยวเมืองน่านเนี่ย
ครับ
มาทั้งปี
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเห็นว่าพี่น้องประชาชนเองก็ได้ลงทุน
ค่ะ
ในการทำมาหากินลงทุนในการสร้างนู่นสร้างนี่กันเยอะแยะทีนี้มันก็จะกลายเป็นขายในช่วงไฮซีซั่นก็คือ
ครับ
อืม
4 เดือนก็น่าเสียดายว่ากิจกรรมของแข่งเรือเองก็เป็นการเปิด
อืม ครับ
ฤดูของการท่องเที่ยว
ค่ะ
กิจกรรมภาพถ่ายนี้เราจะมีขึ้นในนัดปิดสนามใช่ไหมครับ
นะครับ
หรือว่าตอนนี้กำลังคุยกันอยู่
อย่างนี้เท่าที่คุยกันก็คุยกับทางคุณพัฒนานงค์นะฮะ
ครับ ครับ
เป็นผู้อำนวยการสวทเขตแพร่น่านเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่า ใจเขาอยากจะไปประกาศผล โดยทท.เป็นเจ้าภาพเนี่ยไปประกาศผลในวันที่เราจะจัดงาน
ครับ
หนาวนี้กระซิบรักที่น่าน
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเราจะเลือกในฤดูหนาวช่วง
ครับ
อืม
อาจจะเป็นมกราธันวามกรา
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้อง บอกก่อนเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็จะได้เตรียมตัวนะฮะ
อืม
อืม
แล้วทีนี้ถ้าเขาประชาสัมพันธ์ดีก็หมายถึงว่า ช่วงแข่งเรือนัดปิดสนาม
ครับ
หรือนัดใดๆก็จะมีคน
เข้ามาเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้
เข้ามาคือต้องประกาศล่วงหน้าไว้ใช่ไหมให้เข้ามาที
อา ครับ
นักถ่ายภาพเนี่ยคืออาจจะต้องร่วมกับสมาคมภาพถ่าย
ครับ
ค่ะ
นะครับภาพถ่ายว่าเขาก็ต้องประชาสัมพันธ์ในส่วนของเขาซึ่งพวกนี้เขาก็จะเป็นสมาชิกของสมาคม
อืม ครับ
นักถ่ายภาพระดับโลกทีนี้ถ้าสมมุติว่าทางทท.เขาทำเป็นสากล
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขามี อาจารย์มีอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็น ผู้ที่เป็นคณะกรรมการในการที่จะตัดสินให้ความยุติธรรม
ค่ะ อืม
อย่างเราดูแล้วก็อาจจะให้ความรู้สึกกับภาพนั้นด้วยอารมณ์
ครับ
แต่คนที่เป็น อาจารย์ระดับถ่ายภาพจริงๆเนี่ยเขาจะมีมุมมองที่
อืมจะมีเชิงวิชาการอะไรมาด้วย
สามารถตอบได้ว่าภาพนี้ชนะเพราะอะไร
ครับ
ค่ะ
อ้อ
นะครับแล้วก็คนที่ถ่ายภาพเป็นทุกคนนี่
ครับ
ส่วนใหญ่จะโต้เถียงไม่ออกเพราะเขาต้องยอมรับเลยว่าภาพนี้ได้อย่างที่กรณีของอาจารย์ของมหาวิทยาลัยทั้งหลายๆมหาวิทยาลัย
อืม
ครับ
ที่มาเป็นกรรมการให้เราเนี่ย ปรากฏว่าพอชี้ไปภาพนี้ปั๊บเขาตอบคำถามว่าภาพนี้ชนะเพราะอะไร1 2 3 4 5 ทุกคนฟังก็เป็นอันเดียวกันแล้วก็มองเห็นเป็นอย่างเดียวกันหมด
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับเราก็เชื่อในส่วนของคณะกรรมการนี้
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ภาพนั้นมาหลายภาพนะครับ
ครับ
อืม
แล้วผมเชื่อว่าภาพเหล่านี้เนี่ย ก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวจังหวัดน่านพอสมควรเห็นว่าวันที่20ก็จะมีประกวดภาพ
วันที่20 กันยายนนี่แหละครับ
20 21ของกันยายนนี้ก็คือ
ค่ะ
อืม
วันงานวันน่านเมืองเก่าที่มีชีวิต
ครับ
เห็นว่า อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสวทเราหรือเปล่า
ค่ะ ของสวทน่านของเรา
<laughs> ของกรมประชาสัมพันธ์ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ก็จะมา
ร่วมบรรยาย
มาบรรยายด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ก็ถ้าเกิดท่านมาก็อาจจะได้พูดคุยกันเรื่องพวกนี้ แล้วก็เห็นว่า ก็จะมีส่วนหนึ่งของจังหวัดในเรื่องการสนับสนุนในการเดินแบบ
ครับ
แม่หญิงนุ่งสิ้นน่าน
อ๋อค่ะ
อ๋
อืม
และมีการประกวดภาพถ่ายกับภาพวาด
อ ครับ
ค่ะ
ภาพถ่ายกับภาพวาดแต่ว่าทางผมจำชื่อจริงไม่ได้อาจารย์จิ๊บ ซึ่งเป็นศิลปินนะฮะ
ครับศิลปินได้เลยครับครับ
เป็นเจ้าภาพ ในงานดำเนินการจัดการอยู่เนี่ย ท่านเป็นเจ้าภาพอยู่เรื่องนี้
อืม
ก็จะมีภาพถ่ายด้วย
ครับ
ผมก็เชื่อว่าภาพถ่ายนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสำคัญแล้วก็ได้สอบถามวันนั้นประชุมกันที่สปทเนี่ย
ค่ะ
ก็สอบถามว่า ภาพเหล่านี้เป็นสมบัติของใคร ถ้าเป็นสมบัติของจังหวัด พวกเราจะได้มีโอกาสนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับเพราะเวลาเราประชาสัมพันธ์อะไร
ค่ะ
เกี่ยวกับหน่วยงานของเราเราก็ขอภาพนี้มา
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้ไปทำคอสอขายหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรามาใช้ประโยชน์ให้กับจังหวัดในฐานะ
อืม
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็เชื่อว่าพวกนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราครับ
ค่ะ ปีนัดปิดสนามเราก็คงจะเห็นการประกวดในเรื่องของ
ครับ
ประเพณีแข่งเรือของเมืองน่านบ้านเราเหมือนลักษณะการเก็บตกบางครั้งมันแบบดูแล้วมันเป็นธรรมชาติไม่ต้องมาปรุงแต่งมา
<chuckles> นัดปิดสนามครับ
เขาอาจจะไปถ่ายตอนซ้อมตอนภาพที่มีคุณลุงสู่ขวัญ
ทำ อืม
อืมเกี่ยวกับวิถีชีวิต
อา
สมพิธีสู่ขวัญอะไรพวกนี้มันเป็นภาพที่บ่งคือเขาจะเปิดแบบกรอบ
เกี่ยวกับพิธีกรรมครับ อ๋อ
อ๋อค่ะ
กว้างๆไม่ใช่ว่าอาจจะไม่ต้องเป็นภาพแข่งเรืออย่างเดียว
ครับ
อืม
อาจจะเป็นพิธีของกองเชียร์หรืออะไรวิถีอะไรก็ได้แต่มันบ่งบอกถึงองค์ประกอบของภาพซึ่งออกมาแล้วเนี่ย
ครับครับ
เขาควรได้รางวัลเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างเปิดกว้างครับผม
อา ครับ
ค่ะ
เข้าใจว่า
ครับ
ครับ
เขามองกับเรา มองนี่มันคนละอย่างเขามองแบบศิลปะแต่เราอาจจะมองเป็นศิล
<chuckles>
ในความรู้สึก
ปะอะไรประมาณ <chuckles> ประมาณนั้นน่ะค่ะ
ใช้อารมณ์ร่วม
<laughs> ใช่
ค่ะ
ครับครับ
ก็คงจะมาพูดสรุปในเรื่องของผลการแข่งเรือ
ครับ
นัดเปิดสนามอยากจะให้ท่านนายก ได้บอกให้ฟังว่าประเภทเรือใหญ่เรือกลางเรือเล็ก มีหมู่บ้านไหนได้รางวัลกันบ้างคะ
ก็ เรือใหญ่ก็คงเป็นที่รู้กันว่าผาขวาง
ครับ
ทั้งที่หนึ่งที่สองเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็มีเรือของเรือคุณตี้ชัยวุฒิ
อืม ค่ะ
ครับ
หนึ่งบ้านผาขวาง
ครับ
นะครับเรือใหญ่นะครับ
ค่ะ ที่สองก็ผาขวางเช่นเดียวกัน
ที่สองก็ผาขวางเช่นเดียวกันที่พี่น้องก็บอกว่าอยากจะเอากันจริงๆจังๆตรงนี้แหละนะ
<chuckles> อ๋อ
ค่ะ
คงจะต้องฝากบอกพี่น้องบ้านผาขวางด้วยนะครับคน
คนสวยกวินทรานะคะ
ครับ
สวยกวินทวาหนึ่งผาขวางนะครับหมู่ 4หมู่10ซึ่งเราก็จะเห็นว่าได้รับ
ครับ
ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับ
ค่ะ
ครับ
และที่3ก็เป็นเรือของเทพฐานทิพย์บ้านสถาน
อำเภอเวียงสา
ครับ
อำเภอเวียงสาครับพี่น้องบ้านสถานเวียงสาแล้วก็ที่4ก็เรือ
ค่ะ
ขวัญ
คุณ
ขวัญน่าน
น่าน
ขวัญน่าน
วัง
ขวัญน่าน
วังว้า
ว้า
บางวา
ท่าวังผา
นะครับ
อืมครับ
ค่ะประเภทเรือกลางค่ะท่าน
เรือกลางก็มีเรือ มณีสายชนของพี่น้องบ้านบุพารามนะครับคู่นี้มัน
ครับ
สุดยอดเลยนะครับโอ้โห
<chuckles> มันสุดยอดจริง
ครับ
รู้สึกจะแข่งกัน3ร่องเลยนะ
ๆถูก
ใช่ไหม
ใช่
ต้องค่ะสามร่องค่ะ
นะครับ แล้วก็มีนางสาวรจนาบ้านหัวเวียงเหนือ
ๆ ครับ
อืม
ซึ่งสละเรือ พรพิมล
อืม
นะครับมา
เพื่อที่จะมาแข่งกับมณีสายชน
เอาเรือมณีสายชน
อืม
นะครับก็สุดยอดเหมือนกันนะครับแล้วก็เจ้าคุณป้าย่าสังลุยคู่นี้ก็ถือว่าตอนแรกตอนที่ตัดเชือกกันก็มัน
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> มันนะครับมันกับมณีสายชน
<chuckles> โอ้
นะครับโอ้โหสุดยอด
สนุกสนานจริงๆ
นะครับกับเจ้าแม่คำแดง
ค่ะ
ครับ
นะครับเจ้าแม่คำแดง
คำแดงก็ได้รางวัลที่ 4ไป
ที่ 4 ครับ
แต่วันที่ 4 ไปนะครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะส่วนประเภทเรือเล็กค่ะท่าน
เรือเล็กนี่แม่ป้อมนะครับซึ่งเป็นที่คาดหมาย
อืม ค่ะเป็นไปตามที่
ย่าสังลุยนะครับ
คาดหมายกันไว้นะคะ
แล้ว
ครับ
นะครับได้ฝ่ายกีฬาเรือพายจังหวัดน่านของพี่น้องบ้านแสงดาวหมู่ 2 ด้วย
ค่ะ อืมแสงดาวปีนี้คึกคักมาก
นะครับแล้วมีราชมงคลมี
ค่ะ
ครับ
น้องๆจากราชมงคลเข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ
ซึ่งของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาก็เป็นเจ้าภาพหลักอยู่
ค่ะ
ครับ
เป็นเรือของฝ่ายกีฬาเรือพาย
ค่ะรางวัลที่ 2
แล้วก็ รางวัลที่2ก็มีเจ้าแม่จันทิมาพร
วัดขึงเจริญอำเภอเวียงสาค่ะ
วัดขึงเจริญนี่ประมาทไม่ได้นะครับ อันนี้ก็
มาแรงเหมือนกันนะครับ
แข่งกัน3 ร่องนี่
มาแรง
เนาะ
<chuckles>
แซงทาง
นะครับ
ครับ
เขาก็บอกว่า
โค้ง
เอ๊ะแม่ป้อมทำไมแพ้ในร่องนั้นนะทำไมถึงต้องมีร่องที่3 อันนี้ประมาทไม่ได้นะครับแล้ว
เออ ประมาทไม่ได้ ค่ะรางวัลที่ 4ก็เป็นขุนน่าน7 นะคะ
ก็เป็นที่ครับคุณนั่น7 ซึ่งก็เรื่องสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเรือ
ค่ะ <chuckles>
พายกันเต็มที่หรือเปล่าเพราะฉะนั้น
โอ้เต็มที่
อย่านะ
ท่านนายกเต็มที่จริงๆคู่สุดุท้าย
ส ดๆนะคู่สุดท้ายนี่มันสุดๆเหมือนกัน
มันที่สุดนะคะและเหนือสิ่งอื่นใดปีนี้เราได้รับการสนับสนุนจากสถานศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาลัยเทคนิคน่านโดยการนำของท่านผู้อำนวยการราเชนกาบคำ
ครับ ครับ
ทางโรงเรียนสตรีศรีน่านโดยการนำของท่านผู้อำนวยการวิสุทธิพิมมาศนะคะแล้วก็ทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านนะคะรวมไปถึงโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมปีนี้ให้การสนับสนุนในเรื่องของงานประเพณีแข่งเรือ
ครับ
ครับเครือข่ายต่างๆช่วยเยอะเลยครับมาช่วยกัน
ก็ ค่ะ
ทั้งสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มน้ำดื่มนี่เยอะน้ำดื่มนี่หลายๆเจ้า
ค่ะ ปีนี้ก็
เสร็จแล้วพอจากกิจกรรมปั๊บก็ต้องขอบคุณทุกฝ่าย
ค่ะ
ครับ
นะครับว่าความร่วมมือของทุกฝ่ายเนี่ยทำให้งานออกมาค่อนข้างสมบูรณ์และปิดสนามนี้อาจจะต้องถามว่า
ครับ
กองเชียร์เรือนี่เรายอมให้สถานศึกษาเข้ามาเป็นกองเชียร์ดีไหม
สถานศึกษาจะต้องมีองค์ประกอบคือชุมชนเข้าไป
อืม
เข้ามาผสม
ร่วมด้วย เฉพาะสถานศึกษาโดดๆนี่ก็คงจะลำบาก
อืมครับ
ใช่เพราะ
เพราะว่าเขามีพูดจริงๆว่าเด็กๆเขามีแนวคิด
แต่ส่วนใหญ่มันใกล้สอบ
ที่แตกต่าง
อ๋อใกล้สอบพฤศจิ
ใช่ไหม
ค่ะแต่
กา
ใช่ไหมพี่สา
คงไม่มีปัญหาค่ะ
พฤศจิกายนครับ
ตอนนี้ทางโรงเรียนสตรีศรีน่านก็ได้สอบถามแล้วว่าเราแข่งกันวันไหน
นะคะ อืม
เขาก็ได้จัดกลางสอบที่ไม่ให้มัน
อ๋อ ครับ
ตรงเพราะว่าในขณะที่แข่งเรือนี่เสียงมันดังแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมว่าเด็กถ้าเกิดอยู่ระหว่างการสอบนี่คงจะยุ่ง
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
<chuckles>
ค่ะ
เขาก็หลบให้กันหมดนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ช่วงนี้ก็คือร้านค้าต่างๆซึ่งอาจจะกีดขวางรถมาจอดหน้าบ้านบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัย
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะทุกคนก็เองคงรู้ว่า ประเพณีแข่งเรือพอเริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย คนพี่น้องประชาชนก็ขนกันมาเยอะแยะไปหมด
อืม
ทางหน้าสวทเองเมื่อก่อนจอดทั้งรถพ่วงจอดเต็มเลยเดี๋ยวนี้ก็ขอให้ขยับรถพ่วงไปจอดที่อื่น
ครับ ขอความร่วมมือก็ได้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ค่ะ
ครับ
เพื่อจะได้เป็นพื้นที่สำหรับพี่น้องชาว ผู้ชมพี่น้องชาวเรือจะได้มีโอกาสมาจอดรถจอดลากัน
ครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็คืองาน
ช่วงเวลาของรายการคุยท้ายข่าววันนี้ต้องขอขอบคุณท่านสุรพลเทียนสุนายกเทศมนตรีเมืองน่านนะคะที่มา
ครับ ขอบพระคุณครับ
พูดคุยกันในเรื่องของงานประเพณีแข่งเรือนัดเปิดสนามที่ผ่านมาวันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ 16:30 น.เป็นต้นไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ